สวัสดีครับวันนี้เราจะพาชมรีวิวบ้านที่ใช้หลังคา เอพีวีซี ตราเบสเซอร์ ประจำเดือนกรกฎาคม บ้านแรกที่คลองสามวาเปลี่ยนหลังคากันสาดใหม่จากโพลีคาร์บอเนตเป็นหลังคา เอพีวีซี ตราเบสเซอร์ เพราะหลังคาจากโพลีคาร์บอเนตกรอบแตกและบางส่วนขึ้นตะไคร่น้ำ ลูกค้าจึงเปลี่ยนมาใช้หลังคา เอพีวีซี ตราเบสเซอร์สีเทาอลูซิงค์ผลลัพธ์คือเย็นกว่าเงียบกว่า ตะไคร่ไม่ขึ้นบนหลังคาลูกค้าพอใจเป็นอย่างมาก
ต่อมาบ้านที่นนทบุรีก็เลือกใช้หลังคา เอพีวีซี ตราเบสเซอร์ ซึ่งทำเป็นกันสาดรอบตัวบ้าน ลูกค้าต่อเติมเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอย ทั้งชั้นบนและชั้นล่างเลือกใช้หลังคาสีขาวสลับกับสีใสขุ่น สีขาวสะสมความร้อนน้อยที่สุด และสีใสขุ่นก็ให้แสงผ่านได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนต่อมาเป็นบ้านที่บางเขนเลือกใช้หลังคาสีใสขุ่นทำกันสาด ฝนตกเสียงไม่ดังและแสงที่ผ่านลงหลังคา ก็เพียงพอที่จะตากผ้าให้แห้ง ไม่ต้องกังวลเวลาตากผ้ากลางแจ้งในวันที่ฝนตกอีกต่อไป
ต่อมาอัปเดตผลงานการติดตั้งที่โรงเรียนประชานิเวศ ทางโรงเรียนเลือกใช้หลังคาสีขาวรุ่นลอนสูงระยะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร ซึ่งช่วยลดเสียงดังจากฝนตกได้ถึง สามสิบ เดซิเบล เงียบกว่าหลังคาชนิดอื่นๆ จึงไม่รบกวนเวลาที่คุณครูทำการสอนนักเรียน หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ในขณะที่ฝนตก
ส่วนฟาร์มควายที่ขอนแก่นก็เลือกใช้หลังคา เอพีวีซี ตราเบสเซอร์ของเราเพราะหลังคาของเราทนสารเคมี และแก๊สมีเทนที่เกิดจากมูลขี้ควายที่จะทำปฏิกิริยากับหลังคาชนิดอื่นๆ แต่หลังคาของเราทนแก๊สมีเทนได้ และไม่ขึ้นสนิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอาคารสนามบินที่ขอนแก่นก็เลือกใช้หลังคาสีขาว และสีใสขุ่นมุงเป็นหลังคาตัวอาคาร แสงที่ผ่านได้จากหลังคาใสขุ่นให้ความสว่างมากพอที่ช่วยประหยัดไฟของสนามบิน บวกกับหลังคาสีขาวของเราที่มีฉนวนกันร้อนในตัวไม่ต้องติดฉนวนกันร้อนเพิ่ม หมดกังวลเรื่องฉนวนหลุดล่อนเมื่อใช้งานไปเป็นเวลานาน
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เลือกใช้หลังคา เอพีวีซี ตราเบสเซอร์ของเรา หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ ขอบคุณค่ะ